มาแล้วค่ะ บอนสีสวยๆนะคะ วันนี้มีแบ่งเช่นเดิมนะคะ สนใจโทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะคะ ค่าส่งเหมาๆอยู่ที่ สามสิบ บาทนะคะ ส่งทางไปรษณีย์นะคะ จัดส่งทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมแม่พันธุ์ในสวนด้วยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อาจจะครึ้มๆหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนก็ตกมาทั้งวันอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้พายุเข้านะคะนะคะ ไม้จะหน้าใบมีน้ำนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวหนูก็จะพาไปชมสวนเช่นเดิมนะคะ ชมแม่พันธุ์นะคะ ภายในสวนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ หนูฝากกดติดตามด้วยนะคะเอาไม้มาพบกันตอนเย็นๆนะคะ พบกันตอนเย็นๆแล้วก็ไปชมสวนบอนสีสวยๆไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเฉอะแฉะนิดนึงนะคะ แต่ว่าข้อดีไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ต้นเงาๆที่ผ่านมานี่คืออ่าอ่าต้นอะไรคะสุนทรภู่ค่ะสุนทรภู่นะคะ ใบแข็งใบทนนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกระถางสี่นิ้วด้วยนะคะ สวยมากนะคะสุนทรภู่ค่ะ มีแบ่งกระถางสี่นิ้วห้าสิบนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นอ่าขุนสามชนนะคะ ก็จะมีแบ่งห้าสิบบาทค่ะ ขุนสามชนนะคะ ออกโทนชมพูนะคะหน้าหนาวนะคะ บางต้นที่ข้ามไปเป็นลูกไม้นะคะชวนตรงนี้จะเป็นลูกไม้ซะเยอะนะคะนะคะโทนขาวๆชมพูนะคะอันนี้ก็ชายชนนะคะ ชายชน ชายชนก็มีแบ่งกระถางสี่นิ้วหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะพาไปชมอ่าตรงนี้จะเป็นน้ำโชคนะคะน้ำโชคใบกลมค่ะอันนี้จะเป็นยักษ์ลนพักนะคะ ยักษ์ลนพักนี่นะคะ มีหูใต้ใบนะคะ ตัวนี้ใบยาว ตัวนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ ยักษ์ลนพักอันนี้จะเป็นอำนาจนะคะอำนาจก็มีแบ่งนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ตัวนี้เป็นอ่าใบสวยมากนะคะ ใบแปลกคล้ายๆทรงใบพัดนะคะ ตัวนี้ อันที่เห็นเด่นๆนี่คือจะเป็นเทพนรสิงห์นะคะ แบบกัดเต็มก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เมื่อวานลืมพาไปดูกระถางสี่นิ้วเลยนะคะ รีบฝนจะมานะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปชมนะคะ มีแบ่งสองร้อยบาทนะคะค่ะ ฝั่งโน้นหนูก็จะปลูกแค่แถวเดียวนะคะ เรียงชิดติดกำแพงไว้แบบนี้นะคะ อันนี้พญาพันวังนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ใบใหม่กำลังกลางนะคะ กระถางสี่นิ้วมีแบ่งห้าสิบค่ะ อันนี้จะเป็นพญานาคราชนะคะพญานาคราชนี่สวยมากกำลังออกดอกนะคะนี่ค่ะ เป็นทรงแบบใบกาบนะคะ กาบเหมือนใบตาลปัตรนะคะ ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้นะคะ กระถางสี่นิ้วเดี๋ยวถ้ามีอยู่เนี่ยหนูไปเช็คให้นะคะ ถ้ามีนะคะ จะแบ่งไปที่แปดสิบบาทนะคะ ตัวนี้น้ำนองเลยค่ะทางเดินนะคะ อุ้ยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นทศกัณฐ์นะคะยักษ์ทศกัณฐ์ตอนโตจะกัดลายแบบนี้นะคะตอนเด็กๆเขาก็จะมาจากสีเขียวนะคะสำหรับยักษ์ทศกัณฐ์ค่ะ ตรงนี้จะมียักษ์อีกตัวหนึ่งคือตีเมฆนะคะยักษ์ตีเมฆนะคะตัวนี้เป็นยักษ์หายากนะคะ ใบแข็งมีหูใต้ใบนะคะตัวนี้สวยมากสีสวยนะคะเนี่ยค่ะตัวนี้ก็มีแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะยักษ์ตีเมฆ อันนี้หนุมานออกศึกค่ะหนุมานออกศึกก็มีแบ่งห้าสิบนะคะ ก็อันนี้จะเป็นตาลาแม่นะคะ ตาลาแม่อันนี้น่าจะเป็นกุสุมานะคะตาลาแม่กุสุมา ถัดมานะคะ ถัดมาก็จะเป็นมหาพลนะคะอันนี้ชื่อมหาพลเฉยๆนะคะไม่ใช่เท้ามหาพลตัวนี้มหาพลมีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะหายากนะคะตัวนี้นี่ค่ะบอนเก่าโตมีหูใต้ใบด้วยนะคะ ต้นนี้เหมือนพ่อกำลังเอาไปผ่านะคะ นะคะเพราะว่ามันเหลืออยู่ต้นเดียวในกระถางน่าจะเอาหน่อไปผ่า ทวีลาบหน้าม่วงนะคะหน้านี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ถ้าโตจะกัดชมพูแบบนี้นะคะกัดเม็ดๆมาตอนเด็กๆเขาจะสีมืดๆมาก่อนนะคะ นะคะสีออกม่วงม่วงเขียวนะคะตัวนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยค่ะอันนี้ยักษ์นะคะยักษ์ปักหลันตอนนี้ก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะยักษ์ปักหลันก็อยู่ตับรามเกียรติ์เหมือนกันจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะข้างๆกันก็คือดารานพรัตน์นะคะ ทนมากนะคะ ฟอร์มฟอร์มเขาจะใบดกนะคะแต่ว่าต้นไม่สูงนะคะ อันนี้ก็จะมีแบ่งอยู่เหมือนกันนะคะดารานพรัตน์สีสวยมาก เนี่ยค่ะไอ้ที่จุดๆแบบนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ทั้งหมดเลยอันนี้เป็นลูกไม้ไก่นะคะตอนนี้จะเป็นลูกไม้ไก่ชมพูนะคะที่ยังมีแบ่งอยู่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้นะคะโอ้เยอะมากใบใหญ่ๆนี่คือนางสวาหะนะคะแต่ตอนนี้นางสวาหะหมดเลยนะคะ นี่ มันใหญ่มากๆเลยนะคะเทียบกับมือหนูน่าจะแบบใหญ่มากอันนี้คือแบบ เหมือนกำลังจะทิ้งใบด้วยนะคะมันงุ้มลงนิดนึงสวยมาก ก็ตัวนี้เป็นมหาราชานะคะ อ๋อหรือเมื่อวันนั้นลืมแจ้งนะคะมหาราชากับมหาราชไม่เหมือนกันนะคะคนละตัวกันถ้ามหาราชาเป็นไม้กัดสีแบบนี้นะคะตัวนี้ก็มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะมหาราชา ตัวนี้พวงซับนะคะสวยมากสีสวยนะคะ แต่ว่ามันโดนคุมใบเขาเลยออกมาอยู่ข้างๆทางเดินแบบนี้นะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็เบญจรงค์น้ำทองนะคะเวลากัดเนี่ยค่ะเขาจะกัดได้ขนาดนี้เลยนะคะอันนี้คือแบบไม่ด่างนะคะแบบไม่ด่างหรือแบบด่างก็กัดได้แบบนี้เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าถ้าแบบไม่ด่างตอนเด็กเขาจะเป็นเขียวนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่งเจ็ดสิบบาทนะคะ อืมโอ้นี่พลอยชมพูค่ะ เข้มมากพลอยชมพูนะคะ อันนี้มีแบ่งแปดสิบบาทนะคะใบใหญ่แล้วก็ใบแข็ง สีเข้มนะคะใบแข็งสีเข้ม นี่มีแบ่งแปดสิบนะคะตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะกระถางสี่นิ้วนะคะมีแบ่งอยู่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเพชรจินดานะคะเพชรจินดาโทนชมพูนะคะตัวนี้มีหูใต้ใบเยอะนะคะเพชรจินดาเวลาโตหูจะเยอะมากๆอันนี้ก็มีแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะเอกชัยนะคะตอนเด็กจะเขียวนะคะเอกชัยอันนี้คือฟอร์มที่กัดเต็มจะเป็นแบบนี้นะคะพามาชมต้นแม่ นะคะไม่รู้ว่าต้นใบเขียวเนี่ยค่ะตอนเด็กยังใบเขียวยังพอมีให้เห็นอยู่นะคะเนี่ยค่ะตัวนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทค่ะชื่อว่าเอกชัยนะคะ สุวรรณภูมินะคะหน้าเขาจะมันๆนะคะพื้นพื้นผิวเขานะคะมันๆเงาๆนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา แปดสิบบาทค่ะอันนี้กวนอิมนะคะ กวนอิมจะมีแบ่งสามสิบห้านะคะเดี๋ยวหนูไปเช็คจำนวนให้ก่อนว่ายังมีต้นลูกหรือเปล่านะคะตัวนี้แต่ถ้าเป็นปีกนางฟ้าอีกตัวหนึ่งที่ก้านเข้มนะคะอันนั้นจะมีอยู่แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสุรพลนะคะ นี่เดินไปเดินมาเจอต้นแม่ค่ะแล้วนะคะสุรพลสุรพลก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยนะคะอันนี้ลูกไม้พ่อนะคะ แม่แอบแอบมาอยู่ใต้ใบสุรพลนะคะมันโดนคุมนะคะลูกไม้พ่อก็จะออกสีโทนประมาณนี้ค่ะเวลาโตนะคะบางต้นคือแต่แล้วแต่ใบนะคะบางทีมันก็จะเข้มแบบนี้นะคะแต่ตอนเด็กๆอาจจะเป็นสีดำๆเลยดำๆแบบนี้นะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ โอ้สีสวยมากนะคะ อันนี้ เพชรราหูนะคะ วันนี้มีไม้คล้ายๆเพชรราหูมาแบ่งด้วยนะคะโทนคล้ายๆกันเข้มๆนะคะเดี๋ยวพาไปชมชื่อเทพประสิทธิ์นะคะ เสียงน้ำยังหยดอยู่เลยนะคะ ข้อดีของการขึงสแลนนะคะเพราะว่าเวลาฝนตกอะค่ะมันผ่านสแลนที่สแลนมันเป็นรูเล็กๆด้วยนะคะมันทำให้น้ำเนี่ยไม่ได้ตกโดนใบโดยตรงนะคะมันเหมือนแบบเป็นฝอยๆลงมานะคะก็ใบมันจะไม่ค่อยเสียเท่าไหร่นะคะสำหรับบอนสีนอกตู้นะคะ สวยมากเลย อันนี้มหาพลทั้งหมดเลยนะคะยิ่งโตยิ่งสวยอันนี้จะเป็นบดินเดชานะคะบดินเดชาเป็นไม้เก่าค่ะค่อนข้างหายากสีจะออกโทน ข้างๆจะเป็นแดงนะคะมันจะออกส้มนิดนึงนะคะส้มแบบ ส้มไปทางผสมแดงอะค่ะประมาณนี้เลยนะคะสีแบบในกล้องอันนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะสำหรับบดินเดชานะคะ นี่ อันนี้หนูก็ยังจำชื่อไม่ได้นะคะแต่มันสวยมากเลยแสงอะไรสักอย่างนะคะตัวนี้หนูแบ่งอยู่หนึ่งร้อยนะคะแล้วก็ข้างๆนะคะเมื่อวานเกือบลืมพามาดูนะคะ อันนี้คือร่ำรวยนะคะร่ำรวยชื่อดีนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะตัวนี้เป็นไม้ป้ายบอนเก่าฟอร์มจะไม่สูงนะคะวัดจากขอบกระถางขึ้นมานี่ประมาณคืบหนูแล้วกันนะคะน่าจะได้อยู่ต้นแม่เขานะคะขนาดโตเต็มวัยยังได้แค่นี้เองนะคะ ต้นลูกนะคะก็จะเป็นฟอร์มเตี้ยๆนะคะเตี้ยกว่านี้อีกนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับร่ำรวยนะคะร่ำรวยชื่อดีมากใบออกโทนแบบป้อมๆกลมๆนะคะตัวนี้ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นหงดรุณนะคะหงดรุณนี่สวยมาก หงดรุณก็จะมีแบ่งกระถางสี่นิ้วอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะตอนเด็กเขาก็จะเขียวนะคะเขาเริ่มมาจากใบเขียวเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆกัดลายมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้มหาชัยนะคะมหาชัย มหาชัยก็เป็นไม้ป้ายนะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะฟอร์มตอนนี้ประมาณสามใบได้นะคะ เพราะว่าเป็นไม้ป้ายใบยังยังไม่ดกนะคะตอนนี้ นะคะเพิ่งเริ่มเข้าฟอร์มนะคะตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะพามาดูแม่พันธุ์เลย เดี๋ยวก็มีกระถางสี่นิ้วแบ่งนะคะที่หนูบอกก็เป็นกระถางสี่นิ้วที่แบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ตอนนี้นางพิ้วหมดนะคะเดี๋ยวถ้ามีจำนวนอีกนะคะเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้อันนี้พี่ๆรอหลายคนเลยนะคะทำจำนวนมามันหมดไปแล้วนะคะโตไม่ทันเดี๋ยวถ้ารุ่นใหม่มีเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้นะคะในคลิป นี่อันนี้สายพเนตร ที่ที่หนูบอกว่าเพิ่งฟื้นตอนแรกมันอยู่ตรงนี้นะคะถ้าใครจำได้ หยิบออกมาวางรับแสงนะคะเพราะว่ามันโดนต้นอื่นคุมนะคะสายพเนตรนะคะสวยมาก นี่ค่ะหนูก็จะพาชมบริเวณด้านข้างไปด้วยนะคะ อาจจะใบลู่นิดนึงนะคะเพราะว่าโดนฝนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนินเพชรนะคะ นินเพชรนี่จะให้ดูใบที่มันไม่ ใบใหม่ที่ไม่ค่อยเปียกน้ำเท่าไหร่ นะคะตัวนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยนะคะนินเพชร อ่าสีน้ำตาลนี้เป็นลูกไม้นะคะ ยังไม่มีแบ่งนะคะตัวนี้โอ้ สวยนะคะเนี่ย แต่หนูเห็นลูกก็เริ่มเริ่มเขาเรียกอะไรใส่ไปบ้างแล้วนะคะใส่กระถางสี่นิ้วไปแล้วเดี๋ยวถ้ามีแบ่งแล้วมาอัปเดตให้นะคะตัวนี้ อันนี้เท้าฮิรันพนาศูนย์นะคะ ขอเทน้ำนิดนึงนะคะ อาจจะตาลายหน่อยนะคะคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยเท้าฮิรันพนาศูนย์มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นไม้ปลายแดงอันนี้บอนเก่านะคะเหมือนยิ่งได้ฝนยิ่งสวยนะคะ นี่ตัวนี้ก็เริ่ม แอบแอบเห็นมีหน่อแทงมาแล้วนะคะแสดงว่าเริ่มลงหัวแล้วค่ะตัวนี้นะคะเดี๋ยวเขาก็จะโทรมไปเรื่อยๆนะคะถ้า หนูไม่ได้หล่อน้ำก็จะได้ผ่าเร็วขึ้นนะคะ นี่สวยมากเดี๋ยวจะทำจำนวนมาแบ่งพี่ๆนะคะตัวนี้ อันนี้เท้าจันทชนนะคะข้างๆกันเท้าจันทชนก็จะมีแบ่งเจ็ดสิบบาทค่ะ สวยทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เพชรมณีนะคะ เพชรมณี นี่บอนเก่านะคะ บอนเก่าตัวนี้ก็ยังมีแบ่งอยู่ที่ราคาสามสิบห้าบาทนะคะ จะเห็นได้ว่ายิ่งโตยิ่งใบดกนะคะ ตัวนี้สวยมาก แต่ไม่รู้ชื่อนะคะสำหรับตัวนี้เป็นไม้เก่าค่ะ ชมพูพานคลองเมืองนะคะ นี่ให้ดูใบเต็มๆก่อนนะคะ ใบมันหนักน้ำอาจจะ ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเท่าไหร่นะคะเนี่ยค่ะ มันออกพุ่มลงข้างนะคะ ตัวนี้จะมีแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้ว อันนี้นะคะสิริโชคนะคะสิริโชคกัดเต็มจะเป็นสีนี้นะคะ ออกโทนชมพู ตัวนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางสี่นิ้ว จริงๆเขาเริ่มจากต้นที่เขียวมาเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือกัดเต็มจะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นที่หนูส่งก็เริ่ม กัดชมพูมาแล้วนะคะ อันนี้คือหางหงโบราณนะคะ หางหงโบราณจะสวยมาก นะคะ มาจากเขียวเหมือนกันนะคะ อันนี้ใช้เวลาในการกัดสีประมาณนึงเลยนะคะ ชอบนอกตู้มากๆนะคะ ตัวนี้อยู่ในตู้แล้วไม่มีสีเลยนะคะ ลองมาสองแบบเลยนะคะเนี่ยค่ะ หางหงโบราณเดี๋ยวเริ่มผ่าทำจำนวนแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีแบ่งเรามาอัปเดตให้ค่ะ อันนี้คือ เดี๋ยวนะคะ อ๋อ นายดอกรักค่ะ อ้าว หนูนึกว่ามันขาด นะคะ นี่ นายดอกรักก็มีแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ตับวีรชน อันนี้เลยค่ะ ใบเงานะคะ เวลาโดนน้ำจะสวยมากๆ เทพอมรินทร์นะคะ เวลากัดเขากัดได้ชมพูทั้งใบเลยนะคะ ใบเหมือนพลาสติก นะคะ ตัวนี้มาจากสีเขียวเหมือนกัน มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทค่ะ เทพอมรินทร์ นะคะสองใบนี้ก็ใช่ อ้าว ชึบ ใบแห้งของต้นข้างมาแปะนะคะ นี่ นะคะ สวยมาก ใบแข็งด้วย อันนี้จะเป็นมหาดไทยนะคะ หน้าเงาจังเลยมองไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ เป็นสีเข้มๆ ออกโทนน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ สวยมาก หน้าเงานะคะ วันนี้ถ้าตาลายนิดนึงขออภัยนะคะ มันถ่ายยากนิดนึง ไม้มันมีน้ำฝนค้างอยู่บนใบนะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ แล้ววันนี้ก็มีพรเจ้าสัวแบบด่างน้อยมาด้วยนะคะ ให้ไปต้นละห้าสิบค่ะ นี่อันนี้ม่วงจรัสกุลนะคะ ไม้โทนม่วงนะคะ มีไม่กี่ตัวค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นหนึ่งในไม้โทนม่วง ใบจะเหมือนดอกไม้หยักๆนะคะ เหมือนช่อดอกไม้ อันนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้จะเป็นผู้พิงนะคะนี่ให้ดูใบด้านล่างด้วย ผู้พิงก็จะเป็นไม้ป้ายบอนเก่านะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ผู้พิงสีสวยมาก สีหวานๆนะคะ ป้ายเขียวตัวนี้ค่ะ แต่ว่ามันจะแบบไม่ได้เขียวปีนะคะ เขียวละเลื่อแบบนี้นะคะ สวยมากเนี่ยค่ะ คุ้มซับเวลาโตนะคะ สวยมาก มีแบ่งหนึ่งร้อยนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วเป็นไม้ฟอร์มไม่สูงนะคะ แต่ว่าออกใบดกนะคะ เนี่ยค่ะ คุ้มทรัพย์หนึ่งร้อยบาทนะคะ ฟอร์มเตี้ยๆแบบนี้นะคะ ใครชอบไม้ฟอร์มพุ่ม แต่ว่าต้นไม่สูงนะคะ ตอบโจทย์มาก อันนี้หนึ่งร้อยค่ะ พิษณุโลกด่างนะคะ ตัวนี้เม็ดก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ นี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ พิษณุโลกด่าง เพชรเจ็ดสีแบบไม่ด่างนะคะ บางอันก็เริ่มกัดสีมาแล้วด้วยนะคะ แต่เพียงแต่เขาไม่ด่างค่ะ เดี๋ยวเขาจะกัดเม็ดชมพูนะคะ ตัวนี้ให้ไปชุดนี้นะคะ ให้ไปสามต้นหนึ่งร้อยนะคะ เผื่อใครไปปลูกฟอร์มกอค่ะ หมอจินดานะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ หมอจินดา เนี่ยค่ะนินเพชรนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้บดินเดชานะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงหนูจะพาไปดูต้นแม่อีกทีเมื่อกี้หนูเดินผ่านแต่ลืมบอกชื่อนะคะ บดินเดชาให้ไปหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ตัวนี้หายากแล้วก็โตสวยมากนะคะ บดินเดชา นางเสือดาวนะคะ ยังพอมีอยู่ค่ะ อยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ เขาจะมีเม็ดเหมือนแบบเสือดาวเลยนะคะ อันนี้คือเม็ดเยอะมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ ใบหอกโทนนี้นะคะ โทนเข้ม โทนน้ำตาล อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ โทนน้ำตาลค่ะ อันนี้จะเหมือนกับที่หนูถ่ายให้ชมเมื่อวานนะคะ ที่แบบเข้มๆวางอยู่ซอกตู้เลยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นชนะมารนะคะ ชนะมารนี่ตัวนี้มีแบ่งกระถางสี่นิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ชนะมารเป็นใบสีแดงนะคะ แดงแบบ แดงเลื่อมๆนะคะ สวยมากเลย นี่ค่ะ อันนี้คือหูใต้ใบของมิ่งมเหสีนะคะ หน้าใบเอ็นไปทางนู้นซะแล้วนะคะ เดี๋ยวนี่นะคะ โอ้สวยนะคะ ตัวนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้อำนาจนะคะอำนาจที่หนูบอกมีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะอำนาจ อันนี้ก็จะเป็นขุนพลอาสาศึกนะคะ เวลาตกพุ่มก็จะสวยดีนะคะนี่ นะคะ ตัวนี้ขุนพลอาสาศึก มีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เก่าไม้โบราณนะคะ นางเรไรนะคะ นางเรไรจะเป็นโทนชมพูนะคะ ตัวนี้มีแบ่งแปดสิบบาทค่ะ นางเรไร นี่นะคะราหูอมจันทร์นะคะ ตอนเด็กๆก็จะเป็นใบสีเข้มเลยนะคะ น้ำตาลเข้มเลย ตอนโตก็จะกัดลายมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะราหูอมจันทร์ ปีกนางฟ้านะคะ โทนขาวนะคะ กระถางสี่นิ้วต้นละห้าสิบบาทค่ะ ปีกนางฟ้านะคะ นี้บางใหญ่นะคะ บางใหญ่ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ หน้าหวานๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็บดินเดชานะคะ ไอ้ต้นข้างล่างนี่เป็นสุดปรารถนานะคะ ใส่รวมกันเลยในกระถางเดียวนะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่งหนึ่งร้อยนะคะสำหรับสุดปรารถนา บดินเดชาก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ มนเทียนทองนะคะไซส์ที่ส่งก็เริ่มกัดสีมาแบบนี้ทั้งหมดแล้วนะคะนี่นะคะ ก็คือกัดส้มมาให้เห็นแล้วแบบนี้นะคะ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มนเทียนทองสวยมาก สีสวย พญาหงส์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นไม้มีหูใต้ใบนะคะ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็ต้นโตจะมีหูเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้นะคะเป็นใบหอกโทนแบบ อมม่วงนะคะ อมม่วงแบบต้นที่หนูให้ดูตรงก๊อกน้ำเมื่อวานนะคะเนี่ยค่ะ แบบเดียวกันอันนี้เป็นรุ่นลูกเขาแล้วนะคะ ผ่ามาสวยมาก อันนี้ให้ไปราคาต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าใครรับกระถางสี่นิ้วนะคะ สุนทรภู่นะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ใบแข็งแต่เด็กเลย อันนี้นะคะจะมีชื่อว่า อ่าหนูลืมอีกแล้ว อันนี้มนกิติยานะคะ ตัวนี้กระถางสี่นิ้วนะคะ หนูขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ มีแบ่งต้นเดียวนะคะ วันนี้สวยมาก ค่ะ ดารานพรัตน์ตอนนี้มีฟอร์มประมาณนี้นะคะ ต้นละห้าร้อยบาทค่ะ ปลายสวยนะคะ สวยทุกใบเลย ท้ายไผ่นะคะ ท้ายไผ่ต้นละสองร้อยบาท ตัวนี้เป็นบอนเก่านะคะ เมื่อวานพาไปชมต้นแม่มานะคะ แบบเงาสวยมากนะคะ ตัวนี้สองร้อยบาท เป็นบอนกาบด้วยนะคะ รากเดินดีมาก อ่า อันนี้เพชรจรัสแสงนะคะ เพชรจรัสแสงให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ตัวนี้ อันนี้นะคะ องครักษ์นะคะ องครักษ์อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้นะคะ สุโขทัยนะคะ ตัวเก่าโทนชมพูแบบนี้นะคะ ใบไทยนะคะ ให้ไปห้าสิบบาทนะคะ มีหลายต้นอยู่นะคะ สีชมพูสวยๆทั้งนั้นเลย ลูกไม้สีชมพูนะคะ แอบติดด่างนิดหน่อยนะคะนี่อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ หยาดฝนใบยาวนะคะ ตัวนี้ต้นละแปดสิบนะคะ เจอฤาษีโคบุตรหลงอยู่หนึ่งต้นนะคะ ให้ไปราคาห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้บรรดาแม่พันธุ์บรรดารานพรัตน์ชุดใหม่นะคะ นี่ นี่ก็ดารานพรัตน์นะคะ นี่สวยมาก อันนี้จบพระนครนะคะ จบพระนครก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ สวยมาก อันนี้จะเป็นสีลำพูนนะคะ สีลำพูนอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยค่ะ เป็นไม้โทนส้มๆนะคะ อันนี้ชื่อว่าซับอนงนะคะ ซับอนงเป็นไม้กระดูกนะคะ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ ซับอนง นี่นะคะ มีนางวิชุดานะคะ กับหนุมานจองถนนในกระถางเดียวกันนะคะ ใครรับหนูขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ตัวนี้เป็นต้นคู่ค่ะ อันนี้เทพทรงศิลป์นะคะ ต้นละแปดสิบบาทค่ะ เทพทรงศิลป์เป็นรูปหัวใจเลยนะคะ สวยมาก นางวารีนะคะ เหมือนจะเหลือต้นเดียว ตัวนี้ให้ไปสามสิบห้าบาทนะคะ นางวารีค่ะ อันนี้เป็นนางรากสดนะคะ เขาก็ป้ายแหละค่ะ แต่เขาป้าย ไม่ค่อยชัดนะคะ อ่า ตัวนี้หนูให้ไปพิเศษอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ มีต้นเดียวค่ะ
ราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะ ตัวนี้เป็นพุ่มดีมากนะคะ อ่า อันนี้หญ้าจะเยอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหนูจะถอนให้นะคะหญ้าตัวนี้
พรนับพันนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทชื่อดีนะคะชื่อพรนับพันค่ะอันนี้คือพราวนะคะพราว พราวจะอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะพราวยิ่งโตยิ่งกัดสวยนะคะ นี่ อันนี้คือเพชรจินดานะคะโทนชมพูตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะเพชรจินดา นี่ค่ะตอนเด็กๆของเทพอมรินทร์จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะอันนี้ก็เริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วนะคะใบแข็งมากอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะเทพอมรินทร์ลูกไม้ไก่ชมพูนะคะตัวนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะเช่นเดิมหญ้าเดี๋ยวหนูถอนให้นะคะตรงนี้มันเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะคะที่แบบหญ้าอะไรก็ไม่รู้นะคะมาขึ้นถอนก็ยากนะคะตัวนี้เนี่ยค่ะนำโชคนะคะใบกลมน่ารักมากตัวนี้นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนำโชค เจออยู่หนึ่งต้นค่ะกวนอิมนะคะให้ไปสามสิบห้าบาทค่ะนี่ค่ะเบญจรงค์น้ำทองแบบที่ไม่ด่างนะคะเจออยู่ประมาณสองต้นนะคะมีแบ่งเจ็ดสิบบาทนะคะมีจำนวนสองต้น นะคะมีต้นนี้แล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะคะเทพสายรุ้งนะคะต้นนี้ก็สวยนะคะนี่ แอบด่างแบบนี้นะคะตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะกระถางสี่นิ้วนะคะมีต้นเดียวนะคะที่เห็นเขียวๆในหญ้าทั้งนั้นเลยนะคะ สีถนนชัยนะคะวันนี้จะเน้นไม้เก่าเยอะเลยนะคะ ใครชอบสะสมนะคะตัวนี้มีหูใต้ใบนะคะยิ่งโตยิ่งสวยทรงใบคล้ายๆพญาหงส์นะคะมีหูเหมือนกันตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะนายทองเหม็นนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะใบผิวๆตับวีรชนนะคะตอนนี้ตับวีรชนนะคะมีพี่ๆถามมาตับวีรชนตอนนี้ที่สวนกำลังมีจำนวนอยู่นะคะก็จะมีพัน อ่าก็จะมี อ่านายทองเหม็นนะคะนายทองแก้ว นายดอกรักนะคะในเมืองนะคะประมาณนี้นะคะตอนนี้ที่ยังมีอยู่อันนี้นางรากสดแบบไม่ด่างนะคะจะอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะคะไม่ด่างไม่ป้ายนะคะเขาจะออกแค่สีเหลือบๆนะคะสีจะสังเกตได้ว่าเขาจะไม่ค่อยอะไร ไม่ใช่สีเดียวไปเลยนะคะเนี่ยค่ะเหลือบๆสวยดีนะคะอันนี้คือขุนสามชนนะคะต้นละห้าสิบบาท ใบแข็งด้วยพลอยชมพูนะคะต้นละแปดสิบบาทค่ะพลอยชมพู นี่ค่ะเจอไก่แดงต้นหนึ่งนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะมีต้นเดียวนี่ค่ะอันนี้เป็น ลูกไม้นะคะใบพัดออกสีแบบ ม่วงเข้มนะคะดำเลยนะคะโทนแบบเข้มๆเลยนะคะอาจจะมีออกหนูบอกไม่ถูกเลยนะคะสีตามนี้เลยนะคะสวยมากยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเดี๋ยวถ้าหนูหารูปเจอนะคะเคยโพสต์อยู่เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะตอนโตตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะนี่ค่ะร่ำรวยนะคะตอนเด็กๆจะเป็นประมาณนี้ฟอร์มไม่สูงค่ะฟอร์มเตี้ยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้จังหวัดบุรีรัมย์นะคะอันนี้ให้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยมากนะคะ ใบมันจะไม่ได้เรียบเรียบไปนะคะ แต่แบบ พื้นผิวใบมันจะเส้นใบนูนขึ้นมานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ จังหวัดนี้หายากนะคะ น่าสะสมค่ะ ใครสะสมตับจังหวัดนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นใบกลมนะคะ มีไม้ป้ายไม่กี่ตัวค่ะ ตับจังหวัด อันนี้นะคะจะเป็นใบไผ่โทนออกเขียวดำนะคะ ขอบจะออกสีชมพูนิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะคะ เป็นเส้นเล็กๆนะคะ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ ใบไผ่นะคะ ชนะมารนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ใบล่างเหลืองเดี๋ยวเด็ดออกให้พร้อมหญ้านะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้สุรพลนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันดามันนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็ใบแข็งใบสวยนะคะ อันดามัน ลูกไม้รหัส ยอยักษ์นะคะ ต้นละหกสิบบาทค่ะ สีสวยมาก นะคะคล้ายกันเลย อันนี้คือเทพประสิทธิ์นะคะ มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทค่ะ เทพประสิทธิ์ นี่ค่ะ เจ้าหญิงนะคะ สีแดงสดเลย อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะนะคะนายทองแก้วนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะไซส์นี้ นะคะ รุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบจะหมดไปแล้วนะคะ แต่อันนี้ก็สีสวยแจ่มมาเลย นี่ทองสำริดนะคะนี่ค่ะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยนะคะ ทองสำริดค่ะ ออกศึกหนุมานตอน หนุมานออกศึกตอนเด็กจะเป็นประมาณนี้นะคะ ต้นละห้าสิบบาท อันนี้ลูกไม้นะคะนี่ต้นละหนึ่งร้อยนะคะ ที่หนูให้ดูเมื่อบันใบเข้มๆ อันนี้สีสหัสนะคะ ไม้เก่าหายาก ตัวนี้แดงหมดทั้งใบนะคะก้านก็แดง ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ แต่ฟอร์มจะไม่สูงนะคะ ฟอร์มเตี้ยๆค่ะนะคะ นี่กระถางสี่นิ้ว อันนี้นะคะจะเป็นยักษ์ลนพักนะคะเนี่ยค่ะ ฟอร์มนี้นะคะ ใบเล็กๆนะคะ ใบไม่ใหญ่นะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ยักษ์ลนพักเนี่ยค่ะ ลูกไม้ที่หนูบอกว่าวันนี้มีแบ่งนะคะ ทนมาก เลี้ยงไว้นอกตู้ข้างก๊อกน้ำนะคะ แต่ฟอร์มเขาจะไม่สูงนะคะ สังเกตเปรียบเทียบกับพันธุ์อื่นนะคะ จะประมาณนี้เลยใบหอกนะคะ อันนี้เทพอัสดงนะคะ สวยมากที่เมื่อวานหนูพาไปชมต้นแม่มานะคะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานนะคะ ย้อนกลับไปชมได้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย พาไปชมแม่พันธุ์มานะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะตะกะนิมิตนะคะ หลงอยู่ต้นหนึ่งให้ไปอยู่ที่ราคาสี่สิบบาทค่ะ เทวกรรมรังรักนะคะ ตัวนี้เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ กัดแดงให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะ แบบไม่ด่างนะคะ ตัวนี้แต่ว่ากัดแดงนะคะ ทุกต้นนะคะ ไม่ว่าจะด่างหรือไม่ด่างกัดแดงหมดเลยนะคะ ชายชนหนึ่งร้อยก็จะฟอร์มประมาณนี้นะคะ นี่หรือถ้าใครอยากได้แบบด่างนะคะ เทวกรรมรังรัก ตัวนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ใบกลมแดงนะคะ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้เวียงเจ้าเงาะนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ เวียงเจ้าเงาะออกโทนชมพูนะคะนี่ลูกไม้นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ลูกไม้ใบหอก นะคะลูกไม้พ่อนะคะ ตอนเด็กจะเป็นแบบนี้ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ยักษ์ตีเมฆนะคะ ต้นละสองร้อยบาทค่ะ ยักษ์ตีเมฆ อันนี้เป็นหมอนะคะ หมอยอดเดชต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ใบแข็งมากนะคะ ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ แสงพระธาตุนะคะ ต้นละหกสิบบาท ไม้เหลืองนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาสองร้อยบาทนะคะ เริ่มมีเม็ดขึ้นมาแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะสองร้อยบาทค่ะ พระยามนนะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ พญามนเนี่ยค่ะ ยักษ์นะคะ ยักษ์ปักหลันก็จะเริ่มกัดแบบนี้มานะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ยักษ์ปักหลัน นี่ค่ะ ปานตะวันนะคะ โทนเข้มให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ฝนมาพอดีเลยนะคะ นี่นารีบุรพานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้เป็นภูพิงนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเช่นเดียวกัน ฝนตกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องขอลาไปก่อน ใครสนใจโทรได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ ลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ